ครับผมสวัสดีครับบ่าวบอยล้างเห็ดแล้วครับแล้วสุดหนึ่งแล้วครับ เห็ดกอแดงใหญ่ใหญ่ใหญ่หามาครับหามาแล้วกลับมาเห็ดมาล้างครับผมพี่น้องเบิ่งนี้ครับ นี่ มีแต่เห็ดเผิงครับผม อันนี้เห็ดกอแดงใหญ่ครับเห็ดกอแดงใหญ่เห็ดละโงกครับ เห็ดละโงกเห็ดละโงกครับผมพี่น้องนี่โอ้ย่อนแสงนี่เด้อครับผมพี่น้อง นะครับ เห็ดละโงกก็งามงามเห็ดละโงกนี่สิให้คุณยายท่องเพิ่นแกงครับเพราะว่าเพิ่นกินเห็ดแนวอื่นบ่ได้ แต่เพิ่น กินเห็ดละโงกได้อยู่ครับผมนี่ อันนี้ก็เป็นเห็ดเผิงครับผมพี่น้องนี่เห็ดเผิงเขาดงครับ กระตานี่เดี๋ยวล้างเสร็จนี่แล้วก่อนจังสี ไอ้จังสีล้างเห็ดเผิงเขาครับ นี่เบิ่งครับผม ดอกงามๆครับผมพี่น้อง อุ้ยตาสอน บ่าวโจกำลังนั่งล้างอยู่ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเอาล้างก็สิแกงครับมากินข้าวนำกันเด้อครับผม นี่ครับ เดี๋ยวบ่าวบอย สิล้างเห็ดก่อนครับผมพี่น้อง ครับ ล้างเห็ดนำบ่าวบอยครับ
คนไว้เขาเฮ็ดร่องให้หน้าปิดไว้หมองที่คนกาเลยเขาดู เขาให้หน้าไว้ สันคือสมัยก่อนน่ะ
งั้น ก็สิขายเอา บ่ได้แลก บ่แลกนี่ก็สิขายมันเสีย แลกสองให้ ให้เขาตัดโซ่กันที่มันขาดแล้วเขาจะส่งเขาจะไป
เออ ขายให้เดียว
สองให้
ทีหลังไม่แยกไหม
มันก็ต้องแยก แล้วก็ให้เขาเจ้าขาย ตัดหม่องมันขาดนะก่อน ตัดตุ้มหน้าใหญ่ตรงใหญ่ก่อน ขายข้าวเจ้าแล้วก็เอาข้าวเจ้าลงมา สองให้ แล้วข้าวเจ้ารอลงสองให้ เพราะมันเปลี่ยน ก็ได้กิน อันนี้ตรงนี้เขาก็ใส่นะครับ ตรงนี้
ได้อยู่ ได้เขาบ่ ได้เขามีจกปลา เรียกปลา
เฮ็ดสาดินนะ
ปลากว้าง
เฮ็ดแบบอันสาแบบเพื่อของบอดินก็เอาลงนะ
เอาว่าน้ำจะเข้าปลาไหลลงปลา
ชุดสามครับผมพี่น้องครับ พี่น้อง เห็ดกอแดงใหญ่ใหญ่ใหญ่ ครับผม นี่เราสิแกงกินเที่ยงครับผมพี่น้อง มากินนำบ่าวบอย พี่โจ พี่ดินนะครับ อันนี้สิล้างเห็ดเผิ้งครับ อันนี้ครับ แดดนี่เด้อครับผมพี่น้อง แดดส่อง เดี๋ยวขออนุญาตล้างเห็ดก่อนนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจั่งไปพ้อตอนเฮ็ดได้กินตอนบ่าวบอยกับพี่โจพากันเฮ็ดแกงครับผมพี่น้อง ครับผม นี่บ่าวบอยสิแกงกินกับพี่โจครับ นี่ครับ กับพี่ยังฮอดินครับ เห็ดกอแดงครับผมพี่น้อง มึงนะครับ ปาดออกแล้วเว้ยพี่น้องครับ กินข้าวแลงนำกันเด้อครับผมพี่น้องครับ โอ้ อยากให้แม่ๆ พี่ๆ น้าๆ ถือของข้าวมาเด้ พายกระติบข้าวมากินอยู่ไฮ่อยู่นาบ่าวบอยเด้อครับ สิพาแกงเห็ดกินครับผม แกงเห็ดบ่พอ แกงหน่อไม้ให้กินพร้อมครับ อันนี้สิแกงให้คุณยายทองครับ เห็ดระโงก เห็ดระโงกสิแกงให้คุณยายทองครับผม อันนี้ส่วนที่เหลือครับ บ่าวบอยสินึ่งครับ เอาใส่ถุงนึ่งไว้ครับนี่ ใส่ถุงนึ่งไว้ อันนี้เป็นเห็ดขมครับ เห็ดเผิ้งขมดงครับผมพี่น้อง อันนี้ก็คือนึ่งเสร็จแล้วครับ บ่าวบอยฮัดถุงใส่น้ำไว้ ให้เพิ่นเย็นแล้วสิเอาไปใส่ช่องฟรีซไว้ครับ อันนี้เป็นเห็ดดิน เห็ดรวม เห็ดเผิ้งครับ นี่เป็นเห็ดเผิ้ง เห็ดนาเขียวครับ ได้สองถุงแล้วครับผม เดี๋ยวบ่าวบอยสิกรอกเห็ดตัวนี้ครับ เอาไปนึ่งใส่กันครับผม เก็บใส่ช่องฟรีซไปครับผมพี่น้องครับ นี่ครับผม มาเห็ดใส่ถุงหนึ่งครับพี่น้อง ใส่มือนี่แหละครับผมพี่น้องครับ นี่ผลลัพธ์บักหลายฝ้ายหนึ่งตัวที่เต็มถุงครับผมพี่น้อง ยัดใส่พร้อมครับผมพี่น้อง นะครับ แบบหลายเลยครับผม ได้สองถุงพอดีครับผมพี่น้อง แกงแซ่บแกงหวานนะครับ เห็ดก่อแดง ได้สองถุงพอดีครับ สองถุงพอดีเลย เอาไปนึ่งครับ อันนี้ครับ เอาไปนึ่ง เอาไปนึ่งใส่ตู้ครับพี่น้อง อันนี้เห็ดขมดงครับ นึ่งว่าจะกินครับพี่น้อง ไว้ถ้าก้อยครับ ไว้ถ้าก้อย ปาด หอมผักอีตู่ หอมผักอีตู่ บ่าวโจ้เพิ่นเอาใส่หม้อแกงเห็ดครับผม หอมห่วยๆ ครับ ได้ถุงหนึ่งพอดีครับผม เดี๋ยวเพิ่นก็ยุบลงครับ เพิ่นนึ่งสุกแล้วเพิ่นก็ยุบโตลงครับผมพี่น้อง ได้แล้วนะครับ บ่าวโจ้กำลังเด็ดผักครับ แมงวันหลายๆ เลยครับผม ยามบักม่วงหน่อย บักม่วงมันสุก เพิ่นเฮ็ดบักม่วงแผ่น แมงวันมันมาตอมครับพี่น้อง แมงวันเยอะหน่อย อยู่นำท่งไฮ่ท่งนากันจั่งซี้แหล้วครับผม พริก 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 มึงครับ ผักติ้วครับ ผักติ้วป่าครับ
ปรุงเลยเด้อ
ปรุงเลย ปรุงเลย
นี่ปรุงเลย
อันนี้ของคุณยายทอง อันของเฮา
ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลยของเราตามใจชอบเลย
สองอัน พอ ระโงกขาวล้วนๆ
เห็ดระโงกขาวแกงให้ผู้เฒ่ากินครับ
ครึ่ง
คุณยายทองกับคุณยายสายครับเพิ่นบ่สำบาย คุณยายสายเพิ่นบ่สำบายก็เอาเพิ่นมานอนนำ เพิ่นมานอนเบิ่งเพิ่นอยู่พี้ครับผม เฮ็ดแนวกินสู่เพิ่นกินก่อนครับพี่น้อง อันนี้เป็นเห็ดของวัยรุ่นนะครับ ครับผมพี่น้องครับ โอ้ยูยูยูนะครับ แต่แซ่บแต่แซ่บครับผมพี่น้อง มากินข้าวนำกันนะครับ ผักก็มีครับ อุ้ย มีอะไรเล่าเข้าไปเลยครับ เล่าใส่เล่าใส่รถครับผมพี่น้อง
ว่าดินว่าให้ใส่อัน
ฮะ
ผักขานะ
บ่าวดินว่าให้ใส่ผักขานำมาซั่นครับ มันจั่งหอม ใส่หมดทุกอย่าง ใส่ใบอีตู่พร้อม <laughs> แล้วก็สิจวดมันครับ หม้อนึ่งเห็ดบ่าวบอยครับทุกคน
อันนี้
น้ำข่อยเอามาแช่น้ำอันนะ ครัวบ้านนอกก็อย่างนี้แหละครับ พี่น้องเบิ่งเลยครับ หกหก <laughs> เก็บได้มื้อเดียว มื้ออื่นเช้ามาก็หกคือเก่าครับผม เชื่อบ่ครับ บ่แม่นว่าบ่เก็บเด้ครับผมพี่น้อง เก็บแล้วครับ มาเฮ็ดแนวกิน เฮ็ดแนวกินก็ปงไว้คือเก่าครับ พุ้นน่ะ ยามคิดมัน <laughs> บ่ขายหน้าเจ้าของเด้ครับผมพี่น้องนี่ มันก็เป็นธรรมดาเนาะครับ ครัวนำบ้านเฮาก็จั่งซี้แหละครับผมพี่น้อง หกแหน่ เก็บแหน่ นี่แหละครับ คือความจริงบ่ได้เก็บ บ่ได้เก็บก่อนจั่งอันนี้ให้พี่น้องเบิ่งครับ ครับ ฟดอ้อๆ แล้วครับ ผักกระติ้ววิววีด ยั่วๆ ครับพี่น้อง ผักอีตู่ถิ่มลงไปครับผมพี่น้อง ส่ำนี้ก็แล้วแล้วครับ แนวกินผู้เฒ่าครับผม <laughs> โอ้ย หอมห่วยๆ ครับผมพี่น้อง ชิมก่อนซะบ่ ต่อไปคิวเราครับ เบิ่งครับผมพี่น้องครับ หม้อเบอร์ใหญ่มาก นี่ครับผม ต่อไปบ่าวบอยกะสิแกงครับ บ่าวโจกับบ่าวโจครับ
เลย
เออใกล้แล้วเด้
แดงหรือดำแดง
น้ำแดงจึ่งขึงนะครับ
เพราะเห็ดอันนี้มันพองหลาย
ใกล้แล้วครับพี่น้องครับ ใกล้สิฟด ลวะแล้วครับ ยุบแม่นแม่นตัวนี้ละ ตัวนี้ละ
หนังสติ๊กไปใส่
ครับผมกำลังฟดกำลังแซ่บ กำลังฟดกำลังหอมครับผมพี่น้องครับ ใส่ผักติ้วลงไปแล้ว อุ้ยหอมห่วยๆครับผมพี่น้องครับ นะ ว้าว
น้ำเอาเจาะ
เอาเจาะ
สุกแล้วบ่จะว่า
สุกแล้ว
สิซิมมัน
เห็ดมันยุบลงบักลาย บ่าวโจชิมแล้วครับว่าพอดีว่าซั่นครับ
หวาน เห็ดหวานมาก
เห็ดหวานมากว่าซั่น ไม่ได้หวานชูรสใช่ไหมครับ
เห็ดหวานบ่เห็ดอันนี้มันหวานมาก
<laughs> เห็ดอันนี้หวานในตัวเลยครับผมพี่น้องเห็ดกอแดงนี่
เห็ดกอแดงมันรสหวาน
แม่นมันมีรสหวาน
แต่ว่าต้องเป็นกอแดงที่ขาขาวเด้ คันกอแดง
กอแดง กอแดงใหญ่นี่ล่ะกอแดงหลวงใหญ่นี่
ถ้ากอแดงขาแดงอย่างนี้
ครับ
ตัวนี้ สุกแล้ว
เสร็จแล้วครับเอ้ยพี่น้องครับเบิ่งนะครับผมสีสันน่ากิน กินข้าวนำลูกหลานครับบัดนี้บ่าวบอยสิขอตัวกินข้าวก่อนนะครับ กินข้าวแล้วก็สิขอพักผ่อนจักหน่อยครับผมพี่น้องบ่ไหวปวดหลังปวดเอวหมดแล้วครับ มาเด้อผู้ใดอยู่ไกลที่ตักไปส่งครับผมอุ้ยขอบคุณนะครับ